สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องที่ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือที่เราเรียกว่า exoplanets ไปยังไงบ้าง
ครับผม ซึ่งเรื่องนี้เราอ้างเองมาจากบทความของ National Geographic Thailand ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คือความท้าทายใหญ่ ๆ ตอนนี้เลยเนี่ยของนักดาราศาสตร์ก็คือข้อมูลมันเยอะมากใช่ไหมคะ
โอ้โห เยอะมาก ๆ ครับ คือข้อมูลที่มาจากกล้องโทรทัศน์ต่าง ๆ ทั้งบนโลก ทั้งในอวกาศเนี่ย มันเยอะเกินกว่าที่มนุษย์เราจะแบบจะมานั่งดูมานั่งวิเคราะห์ได้ทันจริง ๆ ครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ อย่างหอดูดาววีราซีรูบินที่ใกล้จะเปิดใช้งานแล้วเนี่ย ปี 2025 ใช่ไหมคะ
ครับ อันนั้นยิ่งใหญ่เลย
เขาบอกว่าจะถ่ายภาพทั่วฟ้าทุกๆ 3 คืน โอ้โห แล้วคาดว่าจะเจออะไรเยอะแยะไปหมดซูเปอร์โนวาปีละเป็นล้านดวง ดาวเคราะห์น้อยอีกหลายหมื่น
ครับผม ข้อมูลมันจะท่วมท้นเลยทีเดียวศาสตร์เองก็มีความลังเลอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ากระโดดเข้ามาใช้เลย
อ้าวเหรอคะ ทำไมล่ะคะ มันดูเป็นเครื่องมือที่น่าจะช่วยได้เยอะเลยนี่นา
คือประเด็นหลักๆ มันอยู่ที่ธรรมชาติของ AI ที่เขาเรียกว่า ปล่องดำหรือ black box นะครับ
กล่องดำยังไงคะ
คืออัลกอริทึมมันซับซ้อนมากครับ AI มันให้คำตอบเราได้นะ แต่ว่าเรามักจะไม่เห็นกระบวนการข้างใน ว่ามันคิดยังไง ได้คำตอบนี้มาได้ยังไง ซึ่งมันต่างจากวิธีทางวิทยาศาสตร์แบบเดิมๆ ที่เราต้องพิสูจน์ ต้องตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเรื่องความโปร่งใส ความตรวจสอบได้นี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือของผลลัพธ์นะครับ
แต่ดูเหมือนว่ามันก็มีโปรแกรมที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ จนเริ่มเปลี่ยนความคิดนี้ไปบ้างแล้ว อย่าง ExoMiner ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ExoMiner เนี่ยเป็นผลงานของทีม Hamed Valizadehkan ที่ NASA ครับ เขาพัฒนาขึ้นมา
แล้วเขาทำยังไงคะให้มันเชื่อถือได้
วิธีการฝึกของเขาน่าสนใจครับ คือเขาไม่ได้ให้ AI ดูแค่ข้อมูลดาวเคราะห์ที่ยืนยันแล้วอย่างเดียว แต่เขาป้อนสิ่งที่เรียกว่าผลบวกเท็จหรือ false positive เข้าไปด้วยเยอะมาก
ผลบวกเท็จหมายถึงสัญญาณที่ดูเหมือนดาวเคราะห์แต่จริง ๆ ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ อย่างสัญญาณรบกวนจากตัวกล้องเอง หรือสัญญาณจากดาวฤกษ์อื่น ๆ ที่มันบังเอิญมาปนกัน พอ AI มันได้เรียนรู้ทั้งของจริงและของปลอมเยอะ ๆ เนี่ย มันก็เลยเก่งขึ้นในการแยกแยะครับ
โห แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดเลยครับ ExoMiner เนี่ยสามารถกลับไปวิเคราะห์ข้อมูลเก่าๆ จากกล้องเคปเลอร์ แล้วก็เจอสัญญาณดาวเคราะห์นอกระบบที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน ถึง 370 ดวง
370 ดวง โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่เร็วแล้วนะคะ แต่เป็นการพิสูจน์ว่า AI มันช่วยเพิ่มความแม่นยำได้จริง
ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้วงการเริ่มมั่นใจใน AI มากขึ้นเยอะเลยครับว่ามันช่วยกรองข้อมูลมหาศาลพวกนี้ได้จริง แล้วก็เจอสิ่งที่คนอาจจะมองข้ามไปได้ด้วย
น่าทึ่งมากค่ะ แล้วพอเราหาดาวเคราะห์เจอแล้ว ก้าวต่อไปก็คือการมองหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ เห็นว่ามีงานวิจัยที่พยายามสอน AI เรื่องนี้ด้วย
ครับผม มีงานของลิซ่าคาลเทเนเกอร์กับดังฟาร์มครับ เขากำลังพยายามสอน AI ให้มองหาลายเซ็นทางชีวภาพหรือ biosignatures
ลายเซ็นทางชีวภาพเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นการมีอยู่ของโมเลกุลสำคัญสำคัญในชั้นบรรยากาศ อย่างเช่นน้ำ ออกซิเจน มีเทน หรือแม้กระทั่งสัญญาณแปลก ๆ ที่อาจจะมาจากสิ่งมีชีวิต อย่างขอบแดง Red Edge ที่เป็นสัญญาณสะท้อนแสงจากพืชแบบนั้นนะครับ
แล้ว AI มันทำได้ดีแค่ไหนคะในการหาอะไรแบบนี้ มันซับซ้อนมาก ๆ เลยนะ
ในแบบจำลองที่เขาทดสอบกันนะครับ AI ก็สามารถตรวจจับสัญญาณพวกนี้ได้ค่อนข้างดีเลย ประมาณ 3 ใน 4 ครั้ง
โห ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ถือว่ามีศักยภาพที่ดีมาก แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่เงื่อนงำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือ AI มันชี้เป้าได้ว่า เออ ดาวดวงนี้น่าสนใจนะ บรรยากาศมันดูมีอะไรแปลกๆ แต่สุดท้ายแล้วการตีความ การยืนยัน ก็ยังต้องเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นมนุษย์อยู่ดีครับ AI ไม่ใช่คนตัดสินใจ
เข้าใจค่ะ เป็นเครื่องมือช่วยชี้เป้าที่ทรงพลังมาก ๆ แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ทีนี้นอกจากใช้หาของใหม่ ๆ แล้วเนี่ย AI ยังเข้ามาช่วยปรับปรุงสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วให้ดีขึ้นได้ด้วยใช่ไหมคะ อย่างกรณีภาพหลุมดำภาพแรก
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นอีกตัวอย่างที่น่าสนใจมาก งานของเลียเมเดรอสที่ใช้ AI ชื่อ Primo มาช่วยปรับปรุงภาพหลุมดำ M87 จากกล้องโทรทรรศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ EHT
ค่ะจำได้ภาพนั้นฮือฮามาก แล้ว AI เข้ามาช่วยยังไงคะ
คือข้อมูลดิบจาก EHT ซึ่งเป็นเครือข่ายกล้องโทรทรรศน์ทั่วโลกเนี่ย มันมีข้อมูลบางส่วนที่ขาดหายไป หรือมีสัญญาณรบกวนเยอะ Primo ก็เข้ามาช่วยประมวลผลข้อมูลพวกนี้ครับ เหมือนกับว่ามันช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปอย่างฉลาดทำให้ได้ภาพสุดท้ายที่มันคมชัดขึ้น ละเอียดขึ้นกว่าเดิมมาก
โห เหมือนช่วยให้เราเห็นได้ดีขึ้นไปอีกนะคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเทคนิคแบบนี้เอาไปใช้อะไรต่อได้อีกบ้างคะนอกจากหลุมดำ
ศักยภาพมันเยอะมากครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาเทคนิคคล้ายๆ กันเนี้ยไปใช้กับข้อมูลของวัตถุอื่นๆ อย่างเช่นชานดาวเคราะห์ก่อนเกิด protoplanetary disk ที่กำลังก่อตัวเป็นดาวเคราะห์นะครับ
อ๋อ ที่ฝุ่นกับแก๊สกำลังรวมตัวกัน
ใช่ครับ ถ้าเราได้ภาพที่ละเอียดขึ้นมากๆ เราอาจจะเข้าใจกระบวนการเกิดดาวเคราะห์ได้ดีขึ้นไปอีก ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้ว AI นี่กลายเป็นเครื่องมือที่แบบขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับดาราศาสตร์ยุคใหม่ แล้วแบบนี้บทบาทของนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นมนุษย์เราจะเปลี่ยนไปไหมฮะ จะถูกแทนที่หรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่ถึงกับแทนที่นะครับ แต่มันจะเปลี่ยนไปมากกว่า AI มันเก่งเรื่องการจัดการข้อมูลเยอะๆ การหารูปแบบซับซ้อนที่คนอาจจะมองไม่เห็น แต่มนุษย์เรายังคงสำคัญมากๆครับ ในการตั้งคำถามที่ถูกต้อง การออกแบบการทดลอง การตีความผลลัพธ์ในภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้น แล้วก็ การหาความหมายที่ลึกซึ้งจากการค้นพบต่างๆ
เหมือนที่คุณวาลิซาได้กันเอง เขาได้แรงบันดาลใจจากบทกวีเก่าแก่ที่ตั้งคำถามเรื่องชีวิต เรื่องตำแหน่งของเราในจักรวาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทกวีของโอมาไคยัม คือเทคโนโลยีอย่าง AI เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่คำถามพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับจักรวาล มันก็ยังเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์เราอยู่ดี
สรุปก็คือ AI มาช่วยเร่ง ช่วยให้เราจัดการกับข้อมูลมหาศาลได้ แต่ไม่ได้มาแทนที่ความอยากรู้การตีความของมนุษย์เรา
ถูกต้องครับ AI เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไปได้เร็วขึ้น ไกลขึ้น แต่ทิศทางและเป้าหมายก็ยังมาจากเรานี่แหละครับ
ค่ะ ก็เป็นการคุยที่เปิดมุมมองมาก ๆ เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ถ้าสมมติวันหนึ่ง AI มันช่วยชี้เป้าได้จริง ๆ ว่ามีเงื่อนงำของสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือว่าเราเจอดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกมาก ๆ เลยเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ยืนยัน100%แต่แค่การค้นพบเงื่อนงำนั้น มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง ต่อจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ไปมากน้อยแค่ไหน หรือว่าธรรมชาติของการค้นพบในยุคที่เครื่องจักรเข้ามามีบทบาทสำคัญแบบเนี้ยมันจะมีหน้าตาหรือความหมายที่ต่างไปจากเดิมหรือเปล่าก็น่าคิดนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ